สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาพูดเรื่องการหางานด้วยวุฒิมปลายนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของที่ทำงานเกิดขึ้นแล้ว มันทำให้ผมรู้สึกว่าการไม่มีวุฒิเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตในแบบที่ผมลืมไปแล้วว่ามันเป็น คลิปนี้จะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แชร์ความรู้สึกให้ฟังเฉยๆนะครับผมหวังว่าประสบการณ์ที่ผมผ่านมาและความรู้สึกที่ผมกำลังเจออยู่ จะช่วยคนที่อยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกันได้ไม่มากก็น้อย ตอนหลังจบม .หก เนี่ยผมไม่ได้เตรียมตัวว่าจะต้องทำงานนะครับ มันมีเหตุจำเป็นเกิดขึ้นที่ทำให้ผมต้องทำทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่อยากพูดเหมือนผม control ชีวิตตัวเองไม่ได้ ตอนมปลายผมก็ไม่ได้มีแผนในการเรียนต่อแบบเหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งมันก็เป็นความผิดผมเองด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นตัวแปรภายนอกที่ทำให้ผมจำเป็นต้องทำงาน ในงานแรกครับผมพูดตรงๆเลย ผมได้เพราะว่าเส้นสาย ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยเรียนด้วยกันตอนม .หนึ่ง นะครับที่บ้านเขามีธุรกิจแล้วเขามี position ที่เขาสามารถเอาผมไปหย่อนไว้ได้ มันเป็นงาน graphic designer ในบริษัท โอ อี เอ็ม แห่งหนึ่งในกรุงเทพ ถ้าพูดถึง relevancy ของงานแรกนี้กับ topic หางานได้ยังไง โดยการมีวุฒิมปลายเนี่ย มันก็คือแค่นั้นครับ ผมได้เพราะเส้น ผมใช้ connection ของผมเพื่อเอาชีวิตรอดณเวลานั้น ทั้งนี้ผมจะลง detail ให้ฟังนิดนึง เพื่อให้เห็นภาพว่าชีวิตช่วงนั้นอ่ะมันเป็นยังไง แล้วมันถูกเขาเรียกว่าอะไรพัฒนามาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงจากจุดๆนั้น hard skill ผมตอนนั้นนะครับ อย่าเรียกว่ามีเลย ใกล้เคียงที่สุดก็คือภาษาอังกฤษ ตอนนั้นผมมี ไอ เอล แล้ว แล้วก็ความเกี่ยวข้องของ graphic designer มันก็มีแค่ผมพอทำได้บ้าง ถ้าไม่เห็นภาพก็ไอคลิป ไอ เอล คลิปแรกอะครับ ที่ผมกระโดดขึ้นเตียงทำตัว goofy ass ผมเข้าใจว่าเพื่อนร่วมงานผมนะ เวลานั้นอ่ะเขาก็รู้ว่าผมเข้าไปได้ยังไง เขาก็เลยน่าจะ feed ให้แค่งานที่มันง่ายๆครับ มันมันเป็นงานที่ค่อนข้างว่าง ผมเลยเอาเวลาว่างที่ผมมีในงานแรกนั้นนะครับ ไปหารายได้เสริมอื่นๆ ที่ Stick the Landing มีแค่ทำการบ้านของเพื่อน ได้เงินนิดๆหน่อยๆ ไม่เยอะ แต่ก็ทำให้ผ่านแต่ละวันไปแบบรู้สึกมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น บวกกับผม reach out ไปหานายจ้างของผม ที่เคยจ้างผมทำ part time ครับ ก่อนผมทำ full time งานแรกที่ได้เข้า Process เนี่ย ผมมีงาน part time ที่ผมเข้าได้ด้วยตัวเอง Long story short มันเป็นเอเจนซี่เรียนต่อเมืองนอก แล้วส่วนหนึ่งของงานเนี่ยต้องมีการเขียนโพสต์เป็นคอนเทนต์การเรียนต่อ เขาก็ให้โอกาสผมงานแรกก็จะประมาณนั้นไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่ งานที่สองเนี่ยจะเริ่มเกี่ยวแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่ผมใช้เวลานานที่สุดในการทำตำแหน่งนั้น นายจ้างยังเป็นคนเดิม แต่ว่าเขาย้ายผมจากบริษัท โอ อี เอ็ม เครื่องสำอางที่กรุงเทพไปสมุทรสาคร หลักๆไอ้บริษัทที่ผมถูกย้ายไปเนี่ย งานที่เขาทำคือการสร้างโรงงานให้เพื่อนร่วมชาติเขามาเช่า นะครับแล้วก็จะมีงานอื่นๆ ประปรายตามความสนใจของนายจ้างในแต่ละอาทิตย์ ยกตัวอย่างเช่น วันไหนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากหารายได้เพิ่มโดยการเลี้ยงปลาดุก บ่อปลาดุกถ้าไม่เคยเห็นผมขึ้นรูปนะครับเขาจะให้ผมไปนั่งดูคนเลี้ยงปลาจับปลามาชั่งขายด้วยอ๋อถ้าผมยังไม่ได้พูดไอชื่อตำแหน่งของมันในงานที่สองผมนะครับ คือเสมียนธุรการ นอกจากงานธุรการก็จะเป็นในพวกงานสเปซสปะที่ผมบอก แล้วก็จะมีงานพิสดารอื่นๆ มันก็ไม่ค่อยเชิงพิสดารเนาะเนี้ย เวลาก่อสร้างนะครับ process หนึ่ง มันจะมีการถมดินด้วย เวลารถสิบล้อเข้าไปถมดินเนี่ย มันก็จะมีใบ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเรียกว่าใบรับดินนะครับ ผมก็ไปต้องไปนั่งที่ไซต์ แล้วก็รอรถสิบล้อมา ผมก็รับไป ขอบคุณค่า ทั้งวัน ทำแค่นั้นนะครับ นั่งรอ นั่งเกาตูด แคะขี้มูก อยู่หน้าไซต์งานรอ เซ็นรับดิน ชีวิตกูโคตรสุดยอด ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะพูดว่ามันไร้สาระอย่างเดียวมันก็คงไม่แฟร์ เพราะว่ามันก็มีงานที่ผมได้ใช้สิ่งที่ผมพอทำได้ แล้วก็เป็นรากฐานที่ทำให้ผมสามารถได้งานอื่นๆด้วย ถ้าต่อจากงานแรกเรื่อง graphic design ที่ผมบอกผมพอทำได้ใช่ไหมครับ ในงานที่สองเนี่ยผมออกแบบป้ายของโรงงานวันไหนที่ผมรู้สึก proactive กับงานเนี่ยผมก็ทำไฟล์คิดเงินเดือนอัตโนมัติ เพื่อช่วยพี่เสมียนคนหลักเขานะครับ ลืมพูดไปก็คือในออฟฟิศจะมีผมเสมียนเสมียนสองแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งเป็นเสมียนหลัก เสมียนหนึ่งนอกจากนั้นครับมันก็จะมีพวกงานซ่อมแซมอาคารอื่นๆ ติดไฟหน้าโรงงานนะครับประปาเล็กๆน้อยๆ เปลี่ยนไอ้ ไอ้ท่อตรงอ่างล้างจานนะ พอทำไปสักพักความ proactive ของผมมันก็ลดไปเรื่อยๆครับ ปัญหาหลักของงานนั้นนะครับ ผมไม่ได้จะโทษนะครับ ผมพูดตรงๆว่ามันอยู่ที่ relationship ของผมกับนายจ้างครับ คือ เขามีวิธีสื่อสารที่ไม่เป็นสากล เอาอย่างนี้ แล้วเขาเป็นคนที่ชอบหาคนผิดบวกกับชอบสั่งงานนอกเวลางาน ทั้งนี้นะครับ ผมรู้ดีว่าถ้าไม่มีไองาน หนึ่ง กับงาน สองเนี่ยชีวิตผมผมคิดไม่ออกว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะว่าเงินเดือนที่ได้เนี่ย full disclosure ผมได้ หมื่นหกพัน มีที่อยู่ฟรี ทั้ง สอง งานนะครับ แล้วมันเป็นช่วงที่ผมต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่ไม่ใช่ตัวผมเองด้วย ส่วนตัวผมไม่ใช่คนใช้เงินเยอะ โดยเฉพาะเมื่อที่อยู่ฟรี ถึงจะรู้อย่างนั้นนะครับ พอถึงจุดหนึ่งมันมันก็เริ่มไม่ไหว มันประสาทแดก ชีวิตมันก็เริ่มเข้า loop แบบ อยู่ไปวันๆเป็นอย่างนั้น ช่วงหนึ่งเลย แล้วมันเป็นช่วงที่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับมันรู้สึกแย่อาจจะสังเกตเห็นได้จากไอ้คลิปมหาลัย คลิปไม่ได้เรียนมหาลัย ผมทำในช่วงที่ผมค่อนข้างรู้สึกแย่กับไอ้งานเสมียนนั้น ก็เลยจะ reflect ออกมาว่า mindset ของผมนะจุดๆนั้นมันเป็นยังไง มันมัน ไม่มีใครเห็นคุณค่าเรา ผมไม่ใช่คนที่แข็งแรงขนาดจะแบบเห็นคุณค่าตัวเองแล้วพัฒนาตัวเองได้เบอร์นั้นเนาะ มันก็แบบกูทำอะไรอยู่เนี่ย กูไม่เห็นมีใครสนใจแล้วว่าสิ่งที่กูทำนี่มันมันก็มี value นะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยนะครับ ในงานหนึ่งกับงาน สอง ไม่ได้ใช้เลย หนึ่งในจุดเปลี่ยนคือแฟนผมนะตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพ เขาเป็นคนที่ Nice แล้วก็พูดตรงๆเข้าใจผมในระดับหนึ่ง แต่ผมมองว่าการที่เราจะคบกันตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่เองจำไม่ได้แล้วน่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มั้งผมมองว่าอย่างน้อยๆผมก็ควรมีเอเจนซี่ของเฮียใช้คำนั้นตรงนี้ผมอยากรับผิดชอบตัวเองในแบบที่ผมไม่ต้องมากังวลว่านอกเวลางานผมจะต้องทำงานอีกไหมหรือจะต้องโดนด่าแบบในอะไรที่ผมไม่สมควรโดนด่า ผมอยากออกจากตรงนั้นแล้วก็ผมอยากมีอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองขึ้นไป vague นิดนึง vague นิดนึงเดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้เห็นภาพมากขึ้นแต่เอาเป็นว่าการที่ผมมีแฟนนะตอนนั้นนะครับเป็นแรงผลักดันให้ผม take action กับการไม่โอเคกับงานประมาณนั้นเนาะผมเลยไปคุยกับที่บ้านไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายที่ผมต้องรับผิดชอบอะว่าถึงจุดหนึ่งผมก็ต้องทำเพื่ออนาคตของผมเองเหมือนกันผมอยาก save เงินตรงนั้นอะในการหางานใหม่หลังจากนั้นประมาณสามเดือนผม save เงินได้ หมื่นห้าพัน ทีนี้ก่อนย้ายเข้ากรุงเทพอะครับผมไปใส่โปรไฟล์ไว้ใน Job Thai หรือ JobDB ไม่รู้ position ที่ผมมองหาตอนนั้นว่างานที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษใส่ไปไม่นานมันมี บริษัทติดต่อมานะครับเป็นงานนิติในคอนโดแห่งหนึ่งต้องใช้ภาษาอังกฤษเน้นไปที่ฟังกับพูด ผม ผมก็เอา point ที่ผมว่าอ๋อผมได้เอลนู่นนี่นั่น แล้วก็ได้ตำแหน่งได้ได้ position นั้นมาตอนไปสัมภาษณ์ก็โชคดีที่ manager เขาไม่ได้ให้น้ำหนักกับใบปริญญามากเท่าไหร่นะครับแล้วเขาก็เข้าใจว่า สถานการณ์ของผมบวกกับ บุคลิกท่าทางของผมนะตอนณจุดจุดนั้นเนี่ยคงมีเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ได้เรียนผมจึงได้งานนั้นแล้วก็ย้ายเข้ามากรุงเทพมันเป็นจุดจุดหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญในชีวิตอย่างมากเพราะตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาผมดูแลตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้มีใครช่วยคือก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีคนช่วยอยู่แล้วแต่ก็ยังมี perk ของการได้อยู่ที่ทำงาน ซึ่งช่วยเรื่องเงินอย่างมาก เราก็เข้าใจใช่ไหมทำได้แบบได้ทำเพราะเส้นกับได้ทำเพราะเราหาเองได้เงี้ยมันคนละอารมณ์กันก็รู้สึกว่าเออเรามีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นแต่ว่า ไม่ใช่แต่ ดื่มน้ำก่อน ผมซื้อเพราะเหมือนไอ้ม็อบไซโคกับโน้ตอุดมอ่ะเพื่อนผมเห็นเป็นจูพอผมได้งานที่สามครับซึ่งชื่อตำแหน่งคือ Receptionist and Administrator ที่คอนโดแห่งหนึ่งในสุขุมวิทเนี่ยผมก็ใช้โอกาสนั้นอย่างเต็มที่ทักษะที่ carry มาจากงานที่แล้วไอ้ไฟล์ Excel ที่ผมว่าครับผมทำฐานข้อมูลของผู้พักอาศัยนะครับจากเมื่อก่อนที่มันเป็นกระดาษเนี่ยผมก็พยายาม centralize มันในไฟล์นี้ว่าถ้าคุณเปิดไฟล์นี้คุณจะรู้ว่าสถานะห้องนี้เป็นอย่างไรโน้ตต่างๆเพื่อแบบ personalize การให้บริการของ ลูกค้าแต่ละคนการเป็นนิติคอนโดที่โครงการมันไม่ได้ใหญ่ครับไม่ถึงห้าร้อยห้องเนี่ยตรงๆเลยว่ามันไม่ได้ยากนะครับงานนิติไม่ใช่งานยากมันเป็นงาน routine เป็นหลักและถ้ามี foundation ที่แข็งแรงไม่มีปัญหาเรื้อรังเนี่ยมันเป็นงานที่ค่อนข้างสบายเลย โชคร้ายนะครับที่มันมีปัญหาเรื้อรัง ผมก็ยื่นใบลาออก งานที่ สี่ ผมจำ process เป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่ก็จำได้ประมาณว่าน่าจะหาในเน็ตเหมือนเดิมนะเราก็เอาประเด็นที่ว่าผมมีประสบการณ์ในการทำงาน service related แล้วก็ทำงานกับชาวต่างชาติ มันได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับ เพราะว่า นอก ไอ เอล มันก็พูดตรงๆนะว่าตอนสมัครงาน นิติเนี่ยก็หมดอายุแล้วก็เลยไม่อยากเอามาเป็นประเด็นมากแค่บอกอ๋อผมเคยสอบนะครับ ให้เขารู้ไว้ว่าเราทำได้ บวกกับประสบการณ์ที่เราพิสูจน์ น่าจะมากพอให้ผมได้งานที่ สี่ ชื่อตำแหน่งของมันคือ Call Eng ผมทำอยู่ที่โปรเจกต์ e-commerce แห่งหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จัก อย่างแน่นอน งานที่ สี่ ครับ มันเป็นงานที่ผมได้ใช้ทักษะ ที่ผมพยายามตั้งแต่งาน สอง เป็นต้นมา เอามารวมกันไว้ที่งานนี้ อย่างที่ชื่อมันบอก Call Eng เรารับสายเฉพาะลูกค้าที่พูดอังกฤษ แล้วก็ตอบเมลเฉพาะที่เป็นภาษาอังกฤษ ทำภาษาไทยต่อเมื่อเคสมันหมดแล้วเรานั่งว่างๆเท่านั้นเขาถึงให้ทำภาษาไทย นั่นคืองาน routine ที่ผมต้องทำผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษตัวเองให้มันดีขึ้นไปกว่านี้ ผมรู้ตัวอย่างมากนะครับว่า ภาษาอังกฤษของผมเนี่ยมันไม่ได้แบบ สุดยอดแบบไอ้เหี้ยไม่มีใครเก่งกว่ากูแล้วผมมีเพื่อนที่เก่งกว่าผม แล้วผมก็รู้ตัวดีว่ามันมีจุดบอดที่ผมต้องแก้ ผมก็พยายามใช้ โอกาสที่ผมมีในทุกๆวันในงานนั้นเนี่ยในการพัฒนามันยิ่งยิ่งขึ้นไป หนึ่งในสิ่งที่เป็น concrete proof ก็คือผมไป overhaul template email ของของโปรเจกต์นี้นะครับ ผมภูมิใจกับมันค่อนข้างมาก และมันเป็นสิ่งที่ได้รับการ recognize จากลูกค้าแบบตรงๆเลยนะครับ เวลาลูกค้าคนไหนเขาเห็นอีเมลที่เขารู้สึกว่าเอ้ยดีเขาก็ชมเราตรงๆ วันไหนที่ลูกค้าเขาแบบ nice เขาก็ชมว่าภาษาอังกฤษคุณดีจังเลยคุณเรียนต่างประเทศหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ได้เรียนครับ ไปไกลสุดชีวิตนี้ไปภูเก็ตในช่วงการทำงานแรกๆเขาจะมี feedback เหมือนแบบ coaching session บ่อย ผมก็จะได้รับ positive feedback ส่วนใหญ่นะครับว่าเออผมเรียนรู้เร็ว ผมสามารถสรุปความได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ validate ความ รู้สึกดีของผมขึ้นไปทำให้ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะผมรู้สึก cocky กับตัวเองมากๆนะผมรู้สึกว่ากูไม่มีวุฒิแล้วไง ถ้าต้องเปลี่ยนงานไปทำ field service ก็แล้วไงก็มีประสบการณ์ พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า competent ในสายงานนี้ แล้วก็ภาษาอังกฤษ ก็มีบทมีข้อพิสูจน์ที่สามารถเห็นและจับต้องได้ว่าผมใช้ได้จริง จะมีอะไรหยุดยั้งผมได้ นะครับ <laughs> ปรากฏว่า เมื่อไม่นานมานี้รู้ว่ามีแต่ก่อนไปถึงจุดนั้นนะผมขอ backtrack นิดนึง ถ้าใครเคยทำงาน service ก็จะรู้ว่ามันก็ทุกงานแล้วเนาะมันก็มีวันที่ดีแล้วก็วันที่ไม่ดี วันที่ไม่ดีเนี่ยวันที่โดนด่าเนี่ยคำด่าถึงจุดหนึ่งทำอะไรผมได้น้อย สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่อยากรับสายแล้วเนี่ยคือเวลาที่เขาด่าอะไรแล้วมันจริง ผมมองว่าการเป็น customer service agent ครับเป้าหมายของผมคือการ satisfy ลูกค้าในกรอบการให้บริการ บางครั้งไอ้กรอบเนี่ยครับ เป็นปัญหาอย่างมาก นอกจากกรอบการให้บริการแล้วเนี่ยมันก็ยังมี internal management ซึ่ง สอง อันเนี้ยอยู่นอกการควบคุมของผม ในบางกรณีที่ผมสามารถหา work around ได้เนี่ยก็ดีไป บางกรณีที่ผมไม่สามารถทำได้แล้วจริงๆ แล้วปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไข เพราะ สอง อย่างหลังนะครับ ลูกค้าเข้ามาโวยเนี่ย มันรู้สึกแย่มากนะครับ ในมุมหนึ่งผมเข้าใจลูกค้า เพราะเวลาเขาติดต่อ agent เนี่ย เขาก็มองเราว่าเราคือ representative ขององค์กร เขาไม่รู้หรอกครับว่าเบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้ว authority ของเราที่มันมีจำกัดเนี่ยมันทำให้เรา provide service ได้แค่ถึงระดับหนึ่งแต่มันเป็นอะไรที่แบบมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันไม่รู้ว่าจะจะต้องรู้สึกยังไงกับมัน มันถึงขั้นที่ไอ้เคสที่ผมเอามาเป็นประเด็นเนี่ย ผมนั่งร้องไห้เลยนะครับ รับสาย โดนด่า Are you retarded? ด่ากูชิบหายวายป่วงชีวิตนี้ไม่เคยโดนด่าแบบนั้นมาก่อน อีกครั้งครับ สิ่งที่ทำให้ผมร้องไห้แบบแมนๆในวันนั้นคือผมเดี๋ยวผม demo ให้ดูผมร้องไห้ไงสมมติใส่ headset น้ำตาตก ขี้มูก เช็ด <laughs> เอาเป็นว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นครับทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากรับสาย กูไม่อยากรับหน้าในอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในความควบคุมของผม ผมไม่อยากแล้ว หลังจากนั้นไม่นานมันมีโอกาสหนึ่งเข้ามานะครับเป็นที่ทำงานเดิม แต่ว่ามีการโยกย้ายโปรเจกต์เกิดขึ้น ผมพูดงี้ว่าการโยกย้ายโปรเจกต์ไม่ได้ based on personal performance แต่ based จาก higher ups decision ทำให้ผมได้รับ offer ให้ไปทำกับโปรเจกต์อื่น ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง train กับโปรเจกต์นั้นอยู่ด้วยความที่มันไม่อยากรับสายอะแล้วโปรเจกต์ใหม่มันก็ต้องรับสายก็เลยหาทางเลือกอื่นๆ โชคดีครับ ผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง เขาแนะนำให้ไปทำอีกที่เป็นงาน customer service เหมือนกัน เงินเดือนที่เขา offer เท่ากับโปรเจกต์ที่ผมกำลัง train อยู่ ต่างกันตรงที่ไม่ต้องรับสาย รับแชทอย่างเดียว ผมก็เลยไปสมัครด้วยความ มั่นใจเต็มประตูว่ากูได้แน่นอน ประสบการณ์ก็มี TOEIC ก็มี ผมพูดนิดนึงไอ้ TOEIC เนี่ย ผมไปสอบ ช่วง มีนาที่ผ่านมานะครับ มันเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าการโดนด่าในอะไรที่ไม่ใช่ความผิดเราเนี่ย เราจะทนได้อีกนานแค่ไหน ซึ่งมันเป็นไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ผมจะโดนด่าจนร้องไห้นะครับ ก็เรียกว่าเหมือนแบบพอจะเห็น telltale sign แล้วว่ามันน่าจะไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีกับผม ก็เลยเตรียมตัวล่วงหน้า ก็ถือว่าเหมือนแบบทุกอย่างมันประจบประจวบเหมาะเขาเรียกคำนี้ทุกอย่างประจวบเหมาะไปสมัครที่ใหม่ ความมั่นใจเต็มร้อย ผมยื่น application form ไปประมาณวันศุกร์ที่มันติดกับ สุดสัปดาห์แบบ long weekend วันศุกร์ที่มันติดกับสุดสัปดาห์หลังจากเปิด เขาไม่ติดต่อกลับ ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าอ๋อมันติด long weekend คงลืมมั้งก็เลยโทรไป ผมจำได้ว่าผมโทรไปสองสามครั้งนะครับ กว่าจะได้เรื่องว่า อ๋อ คุณคือคนนี้ซึ่งสมัครตำแหน่งนี้ ปุ๊บ ตำแหน่งที่เขา offer ผมเป็นคนละตำแหน่งกับที่ผมสมัครไป ผมสมัคร non voice เขาแนะนำให้ไปทำตำแหน่งที่ต้องรับสาย ผมก็เลยแย้งไปว่าโทษทีครับผมผมคิดว่าผมสมัครอีกตำแหน่งหนึ่ง เขาก็โฮสายไปตรวจข้อมูล แล้วก็บอกว่า อ๋อ ตำแหน่งนั้นเขา client เขา require ว่าต้องมีวุฒิเท่านั้นค่ะ เฮ้ ผมก็เลยถามนะครับ เพราะว่าผมคาใจ ผมพูดว่าถึงแม้ว่าผมจะมีประสบการณ์ปีกว่าก็ไม่ได้หรอครับ เขาก็บอกว่าไม่ได้ค่ะ เฮ้ โอเค ครับ รับทราบครับ ไม่รู้จะรู้สึกยังไงครับตอนนั้นเนี่ยคือมันแบบเอาจริงเหรอวะ แต่ก็เข้าใจได้ ผมคิดว่าผมโตพอที่จะรู้ว่าบางทีโลกมันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะทำอะไรไม่ได้ครับ <laughs> ชีวิตของเรามันก็มีอะไรที่เราทำได้กับทำไม่ได้เนาะ เรื่องแบบนี้เราทำไม่ได้ ก็เลยปล่อยไป ก็ไม่ได้งานนั้น แล้วก็เอาเวลามาโฟกัสกับโปรเจกต์ใหม่ที่ผมกำลัง train อยู่แทนนะครับ โปรเจกต์ใหม่เนี้ยมันต่อยอดจากเดิมก็คือมันจะ service oriented มากขึ้น มันใช้ภาษาอังกฤษลดลง แต่ว่าเงินเดือนมากขึ้น for the time being มันเป็น career advancement ที่ผมรับได้ ในขณะที่ผมกำลังพยายามหาช่องทางพัฒนาตัวเองเติบโตในรูปแบบอื่นๆ เจอนี่การหางานโดยใช้วุฒิมปลายของผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พอยที่ผมจะสื่อก็คืออย่างแรกนะครับ ชีวิตของเราเนี่ยผมว่ามันก็มีสองส่วนก็คือส่วนที่เราทำอะไรได้กับส่วนที่เราทำไม่ได้ ผมเข้าใจว่าบางคนที่เขาไม่ได้เรียนต่อรวมถึงผมเองด้วย ส่วนหนึ่งมันเพราะความ unfortunate มาจากปัจจัยภายนอกทั้งนี้ผมก็ยังเชื่อว่าไม่ว่ามันจะยังไงครับ ชีวิตของเราก็ยังเป็นของเรา มันต้องมีอะไรที่เราควบคุมได้และทำให้เราขึ้นไปจากจุดที่มันแย่ได้นะครับ มันเคยมีจุดหนึ่งที่เรื่องเงินแย่มากนะครับแบบไม่อยากเล่า แต่เป็นว่ามันแย่มากๆ แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าอะไรวะทำไมชีวิตกูเป็นงี้วะ เออ แต่มันก็คิดคิดยังไงไม่ได้อะไรครับเอาเวลาไปโฟกัสในอะไรที่เราทำได้ recap นิดนึงก็คือสองงานแรกผมว่าง ผมเอาเวลาไปฝึกในอะไรที่อาจจะนำไปต่อยอดได้ ยกตัวอย่างเช่นไอ้ไฟล์ Excel หรือความรู้เรื่องคอม in general ไอ้ graphic design ที่เขาเรียกว่าอะไรทำได้นิดหน่อยก็พยายามพยายามขัดเกลาถึงจะไม่ได้มาก แต่มันก็มีพัฒนาขึ้น และผมก็เชื่อว่ามันสามารถเอาไปทำในอะไรที่ผมชอบทำได้อย่างเช่นทำวิดีโอ ต่อมาในงานที่ สาม ผมเอาเรื่อง Excel ในงานที่ สอง มาทำต่อทำเป็นไฟล์ที่ทำให้ workflow ของผมและเพื่อนร่วมงานของผมมันง่ายขึ้น ในลักษณะคล้ายๆกันเอง ความ familiar ในการใช้ไฟล์พวกนี้ทำให้ผมสร้าง resource อีเมล template แล้วก็สร้างฐานข้อมูลของตัวเองเป็นในลักษณะนั้น ผมเชื่อว่าทุกๆงานมันย่อมมีปัญหา มันอยู่ที่ว่าเราจะรับมือปัญหาอย่างนั้นยังไงโอ้ยภาษาไทยกูอยู่ที่ว่าเราจะรับมือปัญหานั้นๆอย่างไร อีกข้อหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเรื่อง environment environment เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่างที่เห็นบางที่เขาก็ดูแค่ใบปริญญา บางที่เขาก็ดูสิ่งที่เราทำได้ บางที่เขาเข้าใจ circumstance ในชีวิตเรา บางที่ไม่แคร์ เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เหมาะกับเรา เรื่องนี้ apply กับส่วนอื่นๆของชีวิตด้วยนะครับ เพื่อนครอบครัวสำคัญก็ประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมทำอันนี้ก็คือใน สิบ เดือนข้างหน้า ผมจะดูว่ามันจะสามารถมี เส้นทางไหนที่มันชัดเจนได้ไหมกับการกลับไปเรียน ก็อย่างน้อยๆสิบเดือนหน้าน่าจะได้เจอกันอีกครับ สู้ๆนะครับ